รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
เมื่อการรอคอยที่ยาวนานเดินทางมาถึงวันสิ้นสุด พวกเขาพร้อมแล้ว เร่งวันเร่งคืน เพื่อรอต้อนรับพวกคุณทุกคน คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะกลับมาเยือนเราอีกครั้ง กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันที่แฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยตั้งตารอคอย กับงานบางแสนกลางปีครั้งที่ 14 เทศกาลความเร็วครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี ที่เนรมิตชายหาดบางแสนให้เป็นสนามแข่งขันรถยนต์ในรูปแบบ street circuit พร้อมแล้วสำหรับเกมดวลความเร็วแห่งปี ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 29 มิถุนายน ถึง 3 กรกฎาคม 2565 นี้
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอสตา 3RD ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร CND5MX ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S-Care 3RD พรรคไทยสมาร์ทลงพื้นที่กาฬสินธุ์ชูเทคโนโลยีสร้างรายได้ปลดหนี้แก้จน นายเกียรติภูมิ ศิริพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสมาร์ทพร้อมด้วยนายทรงศักดิ์ภูขามคม รองหัวหน้าพรรคนายการกิจคันธชัย เลขาธิการพรรคลงพื้นที่พบปะประชาชนณศูนย์ป่าชุมชนตำบลนาบอนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมนำเสนอนโยบายพรรคไทยสมาร์ทโดยมีประชาชนบ้านนาบอนอำเภอคำม่วงมาต้อนรับกว่า 200 คน ซึ่งนายเกียรติภูมิได้กล่าวกับประชาชนบ้านนาบอนว่าตนรู้สึกมีความยินดีที่เห็นการต้อนรับจากชาวบ้านอย่างอบอุ่นและเป็นกันเอง ซึ่งพรรคไทยสมาร์ทถึงจะเป็นพรรคใหม่แต่เราก็ยังมีความจริงใจต่อประชาชน และต้องการช่วยเหลือประชาชน หลังประสบปัญหาวิกฤตต่างๆ หลังจากที่เราเดินทางไปมาทุกภาคพอจะทราบว่าประชาชนทั่วประเทศเดือดร้อนเรื่องอะไร ซึ่งทางพรรคเราพร้อมที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้กับประชาชนนายเกียรติภูมิยังกล่าวอีกว่าที่เรารวมตัวสร้างพรรคไทยสมาร์ทขึ้นมาในครั้งนี้ เพื่อต้องการช่วยเหลือประชาชนปลดหนี้แก้จนมีรายได้ เป็นที่พึ่งของประชาชน โดยเราจะสร้างจากฐานรากให้ประชาชนมีรายได้ด้วยความสามารถ เพื่อนำไปสู่การปลดหนี้และพรรคไทยสมาร์ทจะทำให้ประชาชนมีรายได้ตลอด พร้อมขอยืนยันว่าการเข้ามาทำงานของพรรคเราจะไม่ทะเลาะกับใครไม่แบ่งฝ่าย เราจะแข่งขันกับปัญหาของประชาชนเท่านั้น โดยผมฝันว่าไทยจะต้องอยู่ในประเทศที่พัฒนาแล้ว และผมเชื่อมั่นว่าคนไทยเก่ง ซึ่งเราสามารถเป็นผู้นำอาเซียนได้ นายเกียรติภูมิหัวหน้าพรรคไทยสมาร์ทกล่าว
ไม่ได้ตื่นกันนะตื่นกัน บัดนี้กตัญญูต่อพ่อต่อแม่แล้ว เจริญ เจริญเนี่ยแม่นเพิ่นตอบว่าจังไหนเพิ่นบอกว่า เพิ่นตอบว่าได้รับทุนจาก
ใจมากครับที่เห็นทุกคนด้วยรอยยิ้มนะครับการต้อนรับอย่างอบอุ่น นะครับ ก็ดีใจมากครับ วันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำตัวเองสัก พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าวิกฤตตอนนี้เนี่ยหนักมากนะครับ ที่ผ่านมาหลาย ๆ ปีเนี่ยนะครับ หนักยังไงครับ คือว่าเรามี การทำมาหากินก็
เปิดตัวกล้าเปิดเลยว่าตัวเองจะชิงตำแหน่งนายก กล้าเปิดตัวว่าจะส่งสส400 เขต มี
พี่น้องฟังอีกจักรอบนึงเพิ่นยังติดใจอยู่ ยังมักพี่น้องบ้านเฮาอยู่ ท่านเลขาธิการพรรคอันนี้ก็รูปหล่ออยู่ครับ
ให้แล้วรัฐไม่เรียกคืนเหมือนบอให้แล้วให้เลย โครงการจำนำข้าวประกันราคาข้าว
ภูขามคมครับ ภูขามคมนะครับ จำได้ไหมผมอยู่เขื่อนลำปาว <laughs> มีรายได้ ถึงจะหายจนถึงจะปลดหนี้ได้นะครับ จะทำอย่างไรล่ะใช่ไหมครับพี่น้อง
ผ่านมานี่เอง แล้วเมื่อวานเนี่ยผมลงไปใต้ลงไปพัทลุงก็ไปเปิดสำนักงานนะครับเป็นสำนักงาน
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
เมื่อการรอคอยที่ยาวนานเดินทางมาถึงวันสิ้นสุด พวกเขาพร้อมแล้ว เร่งวันเร่งคืน เพื่อรอต้อนรับพวกคุณทุกคน คุณพร้อมแล้วหรือยังที่จะกลับมาเยือนเราอีกครั้ง กลับมาอีกครั้งกับการแข่งขันที่แฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยตั้งตารอคอย กับงานบางแสนกลางปีครั้งที่ 14 เทศกาลความเร็วครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี ที่เนรมิตชายหาดบางแสนให้เป็นสนามแข่งขันรถยนต์ในรูปแบบ street circuit พร้อมแล้วสำหรับเกมดวลความเร็วแห่งปี ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 29 มิถุนายน ถึง 3 กรกฎาคม 2565 นี้
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร SKTRD ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น